อาจจะขอมาร์กไป
โคตรจะสยาม
เออ
สถานีต่อไป
สยามดิสคัฟเวอรี่
สยาม
ตัวนี้เราเคยไปเดินกันบ้างปะ
เดินมันเป็นทางเชื่อมไหม
Next station
ที่ไปดูนั้นไง
ไปอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมง
เหมือนย้อนกลับไปสมัยรักแห่งสยาม
เออโหเล็บเก๋
โคตร
แต่เป็นสยามปัจจุบันอะ
การนี้ได้ไหมงานนี้อะไรก็เรียก ทำไมหา
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ถูกต้องมาก
อืม
จำได้ยังจำน้องนิวได้ยัง
แม่งเอ้ย
เจอบอยปะ
ทำไมหล่อขึ้นมา
โอเคเจอบอย
กวนๆนะ
ทำแรงร้านไหนอะทำหน่อย
มีคนมากดไลค์รูปแรกในจริงกูอะที่เขาต้องการอะไรวะ
เขาก็มาอ่อยให้มึงสนใจเขาไง กูว่า
ชัวร์
เออ
เดี๋ยวต้นยัง
เฮ้ยทำเล็บเหมือนกันเหรอ
อุ้ยนี่ไงร้านนี้ไง
มันร้านใช่ร้านนี้นี่ป่ะอีทิปไม่ใช่
เขาแอบ
อุ้ยยิ้ม ยิ้มอะไรกันขนาดนั้นหันไปหลอดนั่งยิ้มเยอะมาก
เปเปอร์ได้เมื่อกี้
มีคน
เล็บรุ่นแล้วไปช่วยเลือกอะไรหน่อยเดี๋ยวเล็บรุ่นเมื่อไหร่จะบอก
อุ้ยชอบดูลุกๆแบบเนี้ย
คุย
มันแมน
ทำไม คุยไปทำคุณ
ผมทรงเดียวนึกถึงใครรู้ปะ
เฮ้ย
ถึงมาริโอมาก่อน
อ๋อ
จะได้ไปปิดโอกาส
อ้าว
เฮ้ย
ทิปหาย
เอา
มันมีจริงว่าคนที่ทำอย่างเงี้ย
มันกักมา
มีสิกัก
กักมากักกักกัก
ผ่อนได้ถึงรอบหน้าชวนเลย
พี่เจ
เห็นไหม
พี่เจเล่นนี่คือดูเด็กไปเลย
ไม่แต่พี่เจตรงนี้ดูเด็กจริง
เด็กจริงๆเนาะเล่นเรื่องนึงแบบดูโตมาก
แล้วก็ชอบ
เปเปอร์
เว้ยด้วยครับ
เฮ้ยพอดีนี่หว่า
คนที่เต้นกับน้องเนี่ย โสดปะใครชอบมันมากก็อาจจะต้องเผื่อใจนิดนึง
เอ้า
มึงตัวสำรองอยู่มึงรู้ปะเนี่ย
อุ้ย แรงนะเนี่ย
อุ้ยน่ารักหล่อมาก
เอาไงอ่ะ
จิ้มแล้วเหรอ
จิ้มและ
จิ้มใคร
เว็บแรก ไม่มีสถานะไปก่อนแล้วกัน
ตอนนี้มีสถานะอะไรที่เป็นพิเศษหรือว่ามีแฟนหรือเปล่าเออ
สถานะไร้สถานะพี่
เฮ้ย
พี่เขาทำอะไรกับเราบ้างถ้าไม่ถอยตอนนี้มึงเจ็บกว่านี้แน่ กูว่ากูโดนกักอยู่ในใจ
กูอยากดูอ่ะ
ดูอ่ะ
ชอบอ่ะ วิมานหนามกับใจรัก
เธอซอยนี้คือตรงไหน
กูสักทีเถอะกูเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
แค่นี้แกเขาก็ชัดเจนแล้วว่าเขาชู้กูแต่ก็คือไม่มีใครเก่งเท่าแม่มึงแล้วไงมึงไม่เลิกกับพี่เชียร์มึงเลิกเป็นเพื่อนกูไปเลย
จะถ่ายสยามแฟตเลยเนาะ
ใช่
กูกับพี่เชียร์เลยได้ปะเพื่อนคุยได้ปะเขาสักทีอะ
ฮะไม่ใช่ทำเล็บเหรอ
เขาทำให้กัน
อุ้ย
คือกักโอ้ยเรฟรี ว้าย
งงแล้วใคร
จริงอะไรวะ
งงจริง
คือ
เดี๋ยวก่อนสิมันวันนี้หน่อย
โอ้ยอยากดู
แต่นี่อยากดูจริงวันเสาร์วันที่8
ออนเมื่อไหร่อะ โอเค
8 กพ
8วันบวชน้อง ไม่เป็นไรเราจะดูที่บ้านแล้วกันนะ
อยากดูว่า
แต่เหมือนตอนแรกไอ้เจ้านิวมันดูเหมือนเปิดใจป้าแต่พอรู้ว่าเหมือนคุยมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้น
ก็มันสถานะกักอ่ะเขากักกัน
กักมากักกลับ
คู่พีเจกับเลออน
ยังไง
พี่เจคู่นั้นเหรอ
ก็อยู่ดีก็ซวบกันเลยอะเมื่อกี้
ตาฝาดแล้วป่ะ
ก็งงเหมือน
อยู่ก็เมนูปาก
วันที่8วันที่8วันที่8
โอเคเดี๋ยวทราบพร้อมกัน
โอเค
บ๊ายบาย